คุณรู้ไหม นอนกับไรฝุ่นและเชื้อแบคทีเรียที่มองไม่เห็นทุกวัน แย่แล้วไม่น่าแปลกใจที่ผิวจะคันตลอดเวลา ดูดด้วยเครื่องกำจัดไรสะอาดกว่าผ้านวมมาก พลังดูดแข็งแกร่ง สี่ร้อย วัตต์การตีด้วยความถี่สูง เจ็ดพัน ครั้งต่อวินาที ดูดสิ่งสกปรกบนเตียงได้ทุกชนิด กำจัดเชื้อแบคทีเรียนอบนเตียงได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นอนหลับสบายมาก เครื่องกำจัดไรความถี่สูงในครัวเรือนรับประกันคุณภาพหนึ่ง ปี โปรโมชั่นราคาพิเศษซื้อแล้วคุ้มค่ามาก ชีวิตไร้ไรเริ่มจากตอนนี้โปรโมชั่นจำกัดเวลา ขยายหมอน สองร้อย เท่าคุณยังกล้านอนไหม ไม่ได้ตากผ้านวมเป็นเวลานานเตียงเต็มไปด้วยไร เครื่องกำจัดไรความถี่สูงสำหรับบ้านรับประกัน หนึ่ง ปีราคานาทีทอง แรงดูดสูงสุด สี่ร้อย วัตต์ทำความสะอาดเตียงใน สามสิบ วินาที กำจัดแบคทีเรียเตียง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และให้คุณนอนหลับสบาย กำจัดไรฆ่าเชื้อลดความชื้นดูดขน แก้ปัญหาผิวปัญหาระบบทางเดินหายใจต่างๆได้